ใช่ครับ
เป็นจีนเชื้อสายอะไรครับ
อะไรนะครับ
จีนอะไรครับเป็นจีน
นั่นน่ะสิครับ
พูดไปเรื่อย
ตาค้างเลยว่าตาค้างเลย
ตาแบบว่างเปล่า อาอึมนี่คืออาอีไปเสริมนมมาเป็นอาอึม
ใช่ ก็อึมเจอครั้งแรกว่าอึมขึ้นนะ
ครับ
ก็คุยกับอาอีอย่างนี้ ครับ
ภาพไปนึกถึงอาอีเสริมนม อ่ะต่อ
อืม
ถือว่าเป็นข้อมูล
โอ้นี่ความรู้ใหม่เหมือนกันนะครับ
ความรู้ใหม่
เพราะว่าปกติไม่เคยบรีฟญาติอย่างนี้เลย
ถูกต้องเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าพี่ก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกัน
นะครับจีนสายไหนฮะ
เอามา ลือนี่เป็นคนจีนสายจังเลยนะ
อืม อย่างนี้นี่เอง
ครับ
ครับ
โกเป็นโก
ยังไม่ถึงชื่อ
เอาใหม่
เอาใหม่
เดี๋ยวมึงชี้ได้ไหมกูเว้นกูจะได้เข้าเลย
อืม
4 3 2
และชื่อโกเวนโกครับ
ครับ
อันนี้ยังไม่ถึงเลย ถึงตอนว่า
ขออีกทีเร็วมากครับกลับมา อืม ก็เลยแบบทวนว่าโอ้เนี่ย โกแว้นโกเลยนะ เอ๊ะยังไงนะลืม
เฮ้ยโกแว้นเลยเหรอ
เออ
อืม
โอเคดีเลยโกแว้นเลยโกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
อ๋อ แขน
อืม
ขยายแขน
สูงไปนิดนึง ครับ
เดี๋ยวมันเซ็นเซอร์เอา
เออ อ๋อจะไปทำอะไรครับ
ผมจะขยาย
อ๋ออวัยวะ
ใช่ขยายรูตูด
ครับ
ครับ
ไอ้สัส ไอ้สัสนี่
อืม
กำลังได้เลยเนี่ย
อ๋อจะเอาไปขยายอะไรฮะ
ก็เอามาขยายอวัยวะของผมเนี่ยแหละนะครับ
อืมตรงไหน
ผมจะเอามาขยายรูตูด
อ๋อ
ให้มันกว้างขึ้น
เพื่ออะไรครับ
จบที่เพื่ออะไร ก็ดีนะ
ขนยังลุกอยู่เลย
มันมีผีเหรอครับ
อะไรนะครับ
มันมีผี
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีอะไรจะเล่นเหมือนกันนะ
โอเคก็ไม่เป็นไร
ครับ <laughs>
กันได้
เดี๋ยวจะ
แต่ก็เมื่อกี้ได้เวเมื่อกี้ได้
เอาใหม่
อืม
เอาขนลุกหน่อย
อืม อืม
5 4 3 2
เดี๋ยวบานเริ่มเลย
โอเค โอเคแป๊บนึง
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไปทำไมก็ไม่รู้
โห
คืออยากให้เป็นอุทาเฮา
ระดับ
ขา
ไม่เอาก็ได้
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็กดข้ามได้เลย
โอเคงั้นก็ ทีมงานตัดตรง อ่ะ ตอนท้ายเมื่อกี้
มึงเข้าใหม่
อืม
5 4 3 2
แอฟริกา
อาฟริแกป
นี่ เห็นไหมครับ คิดในหัวกูกำลังคิดกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคเอาใหม่แอฟริกา
5 4 3 2
ถ้าอย่างแอฟริกาครับ พูดไม่ออก เอามา
แป๊บนึงขอดื่มน้ำที
เอาน้ำมา
สักแก้วหนึ่งฮะ
ไว้ให้กิน โอ้แล้ว ถ้าอย่างแอฟริกาครับ
อาฟริก พี่ยิ้มทำไม ยังไม่หันพูดเลย
โดนแล้วโดนเส้นแล้ว
เดี๋ยวพอตอนจบฟ้าขอน้ำได้เลย
โอเค
มายังพร้อมยัง5 4 3 2
โดนละบอกแล้วโดนแล้ว
เข้าจุด
อืม
เอาสัก10ประเทศแล้วกันนะ
เยอะสี่พอสี่
เอามา
เดี๋ยวมีดิสนีย์อีกนะมึง
อืม
อ๋อ
ดิสนีย์กับยูนิเวอร์แซลอ่ะ5 4 3 2อะไร
พอมึงพูดดิสนีย์กูนึกไปถึงดิสนีย์แล้วเนี่ยเฮีย กูนึกไปถึงเสียง ไอ้พวกสกูบี้ดูเฮียอะไรแล้วเนี่ย
ตัวนั้นดัก
มา
โอเค5 4 3 2
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวก่อน
โอเค เข้าจุด
เข้าจุดแล้วเข้าจุดถึงจุดแล้ว
มันถึงจุดแล้ว
พอถึงจุดที่มองหน้ากันแล้ว มองหน้ากันแล้วไม่ได้แล้ว
อืม รู้แล้วเวลาถ้าถ่ายคนเยอะๆมันจะยิ่งนานใช่ไหมเพราะว่ามันจะผัดกันขำป่ะ
โอเค ถ้าเป็นวงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ่ายแบบเป็นวงอย่างเงี้ย
ใช่ไหม มันมีคนนึงหลุดแล้วคนอื่นมันก็จะหลุดตามเนี่ย
ใช่แต่นี่คนเดียวนะ
โอเค
เอ้ยแต่คนเดียวนานก็มี
5 4 3 2
และถ้าอย่างแอฟริกาครับ
อาฟริแกป
เปลี่ยนประเทศได้ปะ
ตลกตรงไหนวะคือแก
กูไม่ชอบคำว่าแก๊ป เอาใหม่
เออไม่ชอบก็ต้องเอาให้ได้
อ่ะ
อ่ะโอเคพร้อม5 4 3 2
เอาใหม่
อ่ะมึงพร้อมมึงเริ่มเลยดีกว่า
เออเดี๋ยวกูเริ่มเอง
เออ
5 4 3 2โอเค แล้วถ้าอย่าง อาร์เจนตินา <laughs> คือย้ายทวีปแล้ว กลัวย้ายไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ อ่ะ อ๋อมา
อืม
5 4 3 2
ใส่บั๊ก ผิดบั๊กไว้
5 4 3 2แล้วถ้าอย่าง
ไปไม่ไหว
อ่ะ ได้เดี๋ยวมัน ก็ช้ำเอง5 4 3 2และที่อย่างแอฟริกาครับ
ก็อาฟริแกป อืม
อือเสียงหอนเลย
แบบ
อันซีนนี้โคตรยาวอ่ะ
อืม
ไม่ต้องตัดเลย
มา 5 4 3 2
5 4 3 2
และที่อย่าง แอฟริกาครับ
ก็อาฟริแกป
โอ้โห
มึงเหมือนโดนแกล้ง
มีประเทศอื่นปะวะ
อืม เอาให้พอใจ เอาให้พอใจ
มี แล้วก็ในหัวมีประเทศต่อจากแอฟริกาด้วยนะฮากว่าเดิมอีกเนี่ย คิดไปถึงนู่นแล้ว มา
เอาตัวนี้ให้ได้ก่อน
โอเค5 4
โอเคพร้อม5 4 3 2
แล้วถ้าอย่างไอ แอฟริกาครับ
ก็แอฟริกา โอ๊ย
มันเหมือนโลกเว้ยไม่จะติด
เบลช่วยด้วย เอา
ไม่นั่งตรงจุดนี้หรือไม่รู้หรอก
มา
เบลต้องมามองหน้าดิเบลต้องเห็นหน้าด้วย
ไม่ได้มันต้องมีการสบตากัน
อ่ะ
5 4 3 2
แล้วถ้าอย่างแอฟริกาครับ เอาใหม่เฮีย
จะออกขอกันก่อน
โอเค5 4 3 2ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหายแล้วหายแล้วกูว่ามันหายแล้ว
เออ ไม่เดี๋ยวมันไปเรื่อยๆก็หายแล้วประมาณ3ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็หาย5 4 3 2พูดภาษาไทยไปคุณเปลี่ยนเป็นภาษาโดนัลด์ดักได้ไหม
ได้ครับอันนี้เรียนมาค่อนข้าง advance แล้ว
โอเคงั้นผมยกตัวอย่าง สวัสดีครับ
อืม
วันนี้สนุกกันไหมครับ โอ้โห หลังกล้องขำเยอะ ได้ไหมเมื่อกี้
ได้
มาด้วยรถอะไรมากันกี่คนวันนี้โอ้โหไปเที่ยวที่ไหนมา
ก็บอกว่าพอก่อนนะมันยาว มันยาวอะ
เดี๋ยวบาสอย่างเงี้ยแบบไอ้ขี้ยแล้วบอกอะไรนะครับเมื่อกี้
เอาไป
แล้วบาสก็ทำเสียงโดนตั้งไปอะไรนะครับแล้วแบบไอ้เหี้ยอย่างงี้
โอเค
โอเค มึงไปไหลยาวๆแบบนี้ก่อน5 4 3 2
อันนี้เป็นที่ไหนครับ
Universal Studio
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ลำบากก็ต้องพูดใหม่เลย
ไม่ให้มึงพูดต่อได้
อ๋อพูดต่อเลยโอเค
เมื่อกี้มัน
โอเค
ขั้วเริ่มใหญ่
อย่างโดนัลด์ดัก สวัสดีครับ มินเนี่ยนสวัสดีครับ
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาแค่นี้แหละเอาสั้นๆแหละ sample สวัสดีครับไหม
ลองดูครับ
ทำยากเลย
ไม่เคยทำเสียง
อ่ะมาช่วงใหม่ช่วงใหม่ มึงจะขำกันทำไมเนี่ย
เสียงแบบดูดซ่วม
จุงกิ
จุงกิ
เอ๊ะ จิงกิ
คืนดีกว่า ไม่รู้อันไหนถูกเนี่ย ตกลงมันชื่ออะไรวะโดมันชิงกิ
คัดเลยก็ได้
คัดเลยก็ได้นะ
ครับ
คัดครับ
ต้องมีชื่อเป็นอินเดียนี่
ชื่อว่า
ฮิซารัสินวารดทาจุพระ
โอ้ อีกครั้งได้ไหมครับ
ผมว่ากินเลยดีกว่า แล้วกูต้องพูดใหม่ด้วย เอาใหม่เอามาพูดชื่อใหม่ ก็คือชื่อใหม่เลย เอาใหม่
ครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว
ครับก็คือเปลี่ยนชื่อ
ชื่อนี้ชื่อว่า ฮิสบลา เหรอ พอแล้วเดียว
สัตว์ได้จบไง
ก็จบอย่างนี้แหละก็แบบอุณหภูมิเปลี่ยนอีกแล้วอย่างนี้ สัตว์ล้างก่อน
ทำเลยครับ
อ่ะ เรื่อยๆ
ครับ
อ่ะ
โอเค5 4 3 2
นั่นแหละครับมันเป็นคนเขาลือกันไปเองเราก็พยายามอ่ะไหนๆก็เล่นกันแล้วก็เอาเป็นคอนเทนต์แล้วกัน
คือพี่ก็รู้สึกว่ามัน เฮ้ยอย่าขำดิ อ่ะต่อเร็วๆ
5 4 3 2 5 4 3 2
มันเป็นเรื่องที่คนแบบเข้าใจผิดไปอะฝนมันไม่ได้ตกทุกครั้งที่ผมไป
ใช่พี่ก็รู้สึก
มึงอะไรอย่าขำ
ไม่เวลาพูดแล้วน้ำไม่พุ่งอย่างนี้ อ่ะต่อเดี๋ยวนะ โหเฮียแล้วไม่ต้องกั้นขำเลยเดี๋ยว
5 4 3 2
มันเป็นแบบเรื่องที่คนแบบคิดกันไปเองอะ
ใช่พี่ก็รู้สึกแบบนั้นคือมันไม่เกี่ยวกับคุณบาสเลย
ไม่เกี่ยวผม
คุณบาสมาที่นี่ก็ มันก็ปกติ
มันไม่ตกครับมันไม่ได้ตกอยู่แล้วมันแค่เรื่องบังเอิญ
ใช่ มันบังเอิญมากๆเพราะว่า คุณบาสจะไปที่ไหนมันตกก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับคุณบาส
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวเลย
คือเนี่ยทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่เกี่ยวเลย นะ
ครับ
โหก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณบาสมากนะครับที่มารายการเรานะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
พอได้แล้วมั้ง
ห่วงไม้ไหวเหี้ย